มื้อนี้เฮามาเบิ่งพวกหลานๆจกถ่านพี่น้องเอ้ย ในกอไผ่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นแม่ใหญ่ อันนั้นเจ๊น้อย เพิ่นกำลังสิปล่อยงัวออกจากคอกพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันต่อพี่น้อง ไอ้บ่าวคำใหญ่เพิ่นกำลังเคลียร์พื้นที่พุ่นนะ จกได้จักสอบเทื่อหนึ่งนะ ฮะ หัวหน้า ประมาณ 40 แล้วยังลบ 30 เด้อพี่น้องเด้อ 40 แล้วก็ 30 บางครั้งก็ 4 บางครั้งก็ 30 พี่น้อง แล้วแต่ใช้ไม้ถี่ไม้ห่าง ถ้าไม้ห่างเนี่ยก็ได้หน่อย ตอนนี้เพิ่นกำลังเคลียร์พื้นที่ อันนี้อ้ายใหญ่เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ย หัวหน้าใหญ่เพิ่นน่ะ อันนี้น้องชายเพิ่นดอกอันนี้ มาเบิ่งกันไปพี่น้องว่าผลงานของเพิ่นจะเป็นจังได๋ กำลังซักจึกซักจึกพี่น้องเอ้ย 2 เดือนพี่น้องเอ้ย บ่ได้จกได้เจาะนี่ บักถั่วจนลามขึ้นพี่น้องเอ้ย บ่าวดงใหญ่ บ่าวดงใหญ่เห็นแล้วอาหารเพลน่ะ ตำบักถั่วน้อยนี่ล่ะ บักถั่วบ่ได้ใช้ยาใช้หืดเด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาติ บักเขือกกใหญ่พร้อมเด้อพุ่น ทางหม่องดังไฟเด้อ ทางจุมันบ่ ทางจูดมันพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันไปพี่น้อง มาฮอดแล้วบ่ หลายๆพี่น้อง เจ้าของเตาเพิ่นซักจึกซักจึกซักจึกโลด บ่ได้ยาก ถ่านไม้หยังก่อนเนี่ย ถ่านน่ะไม้หยัง ไม้ขี้หมูหรือไม้เค็งนะพี่น้อง ไม้หินเองเนาะ จักฮู้มา ต้นขี้หมูหมากมันจะคือขี้หมูเด้อพี่น้องเด้อ ย้อนอักตักต้าน ย้อนคลอขี้แลนะพี่น้อง ต้นขี้หมูนะพี่น้องเอ้ยนะ เห็นจะมืดครึ่งดึงอยู่พี่น้องบ่เห็น เก็บไว้โดนหลายพี่น้อง มันโยกพี่น้องเอ้ย มันน้อยลง เพราะว่ามันอาจจะแนวอื่นกินมันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง เตาถ่านเฮาเนาะ เตาโบราณเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ถ่านนี่อันใหญ่ส่ำขาโต้เด้อพี่น้องเอ้ย ส่ำขาโต้บ่าวดงใหญ่นั่นล่ะ หรือว่าถ่านที่ใหญ่กว่าขาโต้ก็ได้ มีฮอดมดง่ามพี่น้อง มีฮอดมดง่าม ขนาดไหลยืดๆอยู่ จกแล้วสิไปขายบ่วะน่ะ เรื่องใด ไว้ดังในครัวเรือนเด้อพี่น้องเด้อ ในครัวเฮือนในครัวซานเฮานี่ล่ะ บ่ได้ขายสุดนี่เนาะ เงินพอได้ใช้ได้สอย เพิ่นว่ามีคนฝากมาให้ โอนมาให้อยู่พะนะ ก็เลยเก็บไว้ดังเองพี่น้องเอ้ย แพงเติบเด้อพี่น้องเด้อ ถ่านเด้อ ป๊าด เก่งถ่านหลายเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ทางหน้าไฟมันสิขาวขึ้น ได้เพิ่นดึงออกมาเด้อพี่น้องเด้อ เฮาจึงเบิ่งกัน เดี๋ยวก่อนให้สิออกมาให้ดู โอ้ คักๆๆ สุกดีเนาะ มดง่ามกัด โอ้ย ห่าแดกดากเลย โทษเด้อธิดา พี่น้อง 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 ป๊าด ถ่านแหม แกว่งเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง แดดสะท้อนน้องเห็นเงาเจ้าของ เดี๋ยวเพิ่นยังไปเอาผ้าขาวม่านเด้อพี่น้องเด้อ จักเพิ่นจะมาเฮ็ดหยังดอก เพิ่นกำลังเอาแก้ถ่านเพิ่นน่ะ อย่าลืมพี่น้อง อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามและกดหมากกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้กำลังมีคนโทรมา ไผละบัดนี้ ต่อพี่น้อง ว่าหั่นสายโทรศัพท์เข้าพี่น้องเอ้ย ตัดไปเลย เอาลำเบิ่งต่อบัดนี้ เห็นบ่ ถ่านไม้รวมเลยเนาะ ที่จั่งใด รวมมีไม้เค็งไม้หยังบ่ ไม้ป่าพี่น้องเอ้ย ไม้ดงไม้สวนเฮานี่ล่ะ เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย ใช้ทั้งปีทั้งชาติก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ย ไม้หลายว่าซั่น ไม้แต่คราวดึกดำบรรพ์ แต่คราวโบราณนะพี่น้องเด้อ ไม้หลายแต่ช่วง เดี๋ยวเฮาเบิ่งกันไปพี่น้องเอ้ย สุดพี่น้อง เพิ่นว่าไม้คักดีว่าซั่น ไม้แจบไม้ดงว่าซั่นนะ เดี๋ยวพอถ่าย โอ้ย ก็แม่นเว้ากันยากเนาะ เดี๋ยวพอถ่ายวิดีโอก่อน บึดเดียว เดี๋ยวถ่าน พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นแท่ง เป็นแท่ง พี่น้อง ป๊าด คัก คักคักคัก พี่น้อง ถ่านไม้ดีนี่พี่น้องเอ้ย ไม้รวม ไม้เค็ง ไม้หยี ไม้หยังดอก หลายแนวไม้ของเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่คือของบ่าวดงใหญ่พี่น้อง บกล้วนเลยของบ่าวดงใหญ่ เตาตัวนี้จักปีแล้วก่อนเตาเนี่ย เตานี่ 2 ปีกว่าๆ เด้อพี่น้องเด้อ แต่สมัยบ่าวดงใหญ่อยู่กรุงเทพฯ พุ้นน่ะ อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยพุ้นน่ะ เดี๋ยวนี้บ่าวดงใหญ่มาอยู่บ้านละ ขี้คร้านเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ พี่น้องเอ้ย อยากมาเป็นของเจ้าของใครแน่เนาะ ใหญ่เนาะ บ่าวใหญ่ว่า มาเฮ็ดเป็นของเจ้าของให้ อยากเซาก็เซาพะนะ เฮ็ดของเพิ่นก็บ่เซาก็บ่ได้เด้ ของเพิ่นน่ะ ต้องฮอดเวลาเวลาจึงพักได้ ของเฮาเนี่ยจะพักยามใดก็ได้พี่น้องเอ้ย นะ มีแต่คักๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซอกให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ ได้ 40 สอบหรือ 40 กระเป๋าเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เฮาสิได้จบคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้องเด้อ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ เพราะว่ามันเป็นของเตาเพิ่น บ่แม่นเตาบ่าวดงใหญ่พี่น้อง บ่าวดงใหญ่ก็สิพุ้นละ ข้างในพุ้นละ ไปหาเบิ่งข้างในพุ้นละ ของเพิ่นอยู่ข้างนอก อ่ะ ไปเด้อพี่น้องเอ้ย โชคดีสู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นพี่น้องเอ้ย ไปละบัดนี้ บ๊ายบาย